สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการที่นี่อบจค่ะ พบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ทุกวันศุกร์นะคะ
ครับ
กับดิฉันเมียวสรยาค่ะ
ผมยอดณัฐวุฒิครับ พบกับพวกเราได้ช่องทางแฟนเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และก็ช่อง YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ค่ะรายการที่นี่อบจนะคะก็เป็นรายการที่เราจะนำเสนอภารกิจนะคะหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะในแต่ละสัปดาห์เนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์มีการลงพื้นที่ไป
ครับ
พัฒนาด้านไหนไปทำกิจกรรมภารกิจอะไรกันบ้างคุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้จากที่นี่อบจค่ะ
ครับ ใช่ ครับผมเนื่องจากในสัปดาห์นี้ครับพี่เมียวมันมีวันสำคัญวันหนึ่งนะครับของเดือนมิถุนายนก็คือเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ
ค่ะ
วันที่ 3 มิถุนายนนะครับอบจนครสวรรค์ก็ได้มีการร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายภารกิจนะคะสำหรับในสัปดาห์นี้ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้ดำเนินการนะคะทั้งหมดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในที่นี่อบจสัปดาห์นี้ค่ะ
ครับ ครับไปดูที่ข่าวแรกกันเลยครับพี่เมียว
และเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2565 ค่ะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็ได้เข้าร่วมนะคะในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติที่ทางจังหวัดนครสวรรค์ได้จัดขึ้นสำหรับในปีนี้นะคะในการประกอบพิธีทางศาสนาถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ
ครับผม ครับ
โดยที่พระอุโบสถวัดนครสวรรค์พระอารามหลวงในองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธศรีสวรรค์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดนครสวรรค์นะคะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
ครับ
44 พรรษา 3 มิถุนายน 2565 ค่ะโดยในการประกอบพิธีนะคะก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะนายชยันสิริมาศได้เป็นประธานในการประกอบพิธีนะคะ โดยสำหรับพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธศรีสวรรค์นะคะจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 44 พรรษาค่ะแล้วก็ให้ประชาชนได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้น้อมนำหลักธรรมนะคะมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันมีความสามัคคีปรองดองนะคะด้วยการทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาร่วมกันโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและก็หน่วยงานต่างๆนะคะในจังหวัดนครสวรรค์ได้เข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ
ครับผม แล้วก็ไปดูอีกภารกิจหนึ่งนะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับน้อยคนนะครับจะไม่ค่อยทราบเกี่ยวกับภารกิจแบบนี้ครับคือเป็นภารกิจในของกองสวัสดิการสังคม
ค่ะ
เป็นการช่วยเหลือผู้พิการนะครับโดยเคสนี้ครับผมเป็นการมอบรถเข็นนะครับแบบโยกมื
มือโยก
อโยก
ค่ะ
ครับผม ซึ่งเคสเนี้ครับผู้ป่วยไม่สามารถเดินได้นะครับซึ่งว่ามีความพิการทางเขาเรียกว่าอะไรพี่เหมียว
เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกนะคะก็การเดินเหินก็อาจจะลำบากนะคะก็ต้องมีอุปกรณ์ช่วยเนี่ยเป็นรถเข็น
อัมพฤกษ์ใช่อัมพฤกษ์ครึ่งซีกนะครับ ครับ ครับ
นะคะซึ่งอบจ.ของเราก็ได้ลงไปสนับสนุนแล้วก็มอบให้นะคะ
ครับผม ครับโดยพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับร่วมกับนางสาวชุติพรเสชังรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะครับนายสมยศเกิดนิยมนะครับนายกเทศมนตรีตำบลบางมะฝ่อแล้วก็สิบเอกพิทยานะครับนาคกุญชรรองปลัดและคณะทำงานของกองสวัสดิการสังคมนะครับ ได้มอบรถเข็นนะครับรถเป็นรถเข็นนั่งคนพิการนะครับชนิดใช้มือโยกพร้อมทั้งข้าวสารและก็อาหารแห้งนะครับให้แก่นายอุดมศักดิ์รักษากลิ่นอายุ 72 ปีบ้านเลขที่ 64 หมู่ 2 ตำบลบางมะฝ่อนะครับอำเภอกกพระ จังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งคุณลุงคนนี้ครับเป็นผู้พิการนะครับสืบเนื่องจากเส้นเลือดในสมองแตกทำให้เป็นอัมพาต ครึ่งซีกครับแล้วก็ร่างกายพิการ
ค่ะ
ใช้ชีวิตประจำวันด้วยความยากลำบากทางนี้เพื่อให้ผู้พิการนะครับสามารถช่วยเหลือตนเองได้แล้วก็ได้รับความสะดวกในการดำเนินชีวิตหรือการประกอบอาชีพนะครับรวมทั้งเพื่อแบ่งเบาภาระของผู้ดูแลด้วยนะครับพี่เหมียว
ค่ะก็เป็นการช่วยเหลือผู้พิการนะคะให้เขาได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเพราะว่าสภาพความเป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะได้รับความลำบากในการดำเนินชีวิตนะคะเพราะว่าก็เป็นผู้ป่วยเป็นอัมพาต
ใช่ครับ ครับ อืม
เป็นอัมพฤกษ์ครึ่ง
ครับ
ซีกเนี่ยนะคะก็
อืม
ต้องมีความจำเป็นในการ ใช้รถเข็นนะคะทางอบจ.นครสวรรค์ก็เลยมีการนำรถเข็นนะคะไปมอบให้ค่ะเพื่อให้ผู้พิการนะคะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ได้รับความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิตประจำวัน
ครับ ครับ วันนั้นผมก็ไปด้วยนะวันที่ไปมอบรถเข็นซึ่งวันนั้นผมก็ลองคุยกับคุณลุงดู
ค่ะ
คุณลุงเขาค่อนข้างจะ ใจสู้นะเขาเป็นมา30กว่าปีแล้วครับ
30กว่าปีเลย
เห็นลูกสาวเขาเล่าให้ฟังประมาณ30กว่าปีแล้วก็ลุงเขาเหมือนไม่อยากเป็นภาระ
อืม
กับลูก
อืม
ทีนี้ลูกเขาก็มาขายเขาเรียกอะไรนะก๋วยจั๊บ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยเหลือลูกก็คือแบบช่วยลูกไปส่งตามบ้านอะไรอย่างเงี้ยพี่เหมียว
อืม ก็ยัง
ก็ ถือว่าแบ่งเบา
อยากที่จะช่วยเหลือครอบครัวนะคะเรียกว่าใจสู้ทีเดียวค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่
ใช่ใจสู้ใจสู้
เป็นถึงแม้จะป่วยถึงแม้จะพิการนะคะแต่ว่าก็ยังใจสู้แล้วก็
ครับ อืม
ต่อสู้ชีวิตนะคะช่วยเหลือครอบครัวอยู่
ครับ ครับ
นะคะและอบจ.ของเราก็ได้เล็งเห็นคุณความสำคัญตรงนี้ค่ะก็มีการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือกันค่ะและนอกเหนือจากยุทธศาสตร์ในการพัฒนาชีวิตคุณภาพชีวิตแล้วเนี่ยนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะก็ยังมีการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ในด้านของการกีฬาด้วยนะคะเพราะว่าเราก็มีกองการท่องเที่ยวและกีฬานะคะที่นอกจากจะมีการพัฒนานะคะแล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวประชาสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยเราก็ยังมีฝ่ายการกีฬาที่นะคะทำการ
ครับ ครับ ใช่ ครับผม ครับ
จัดทำแผนคุณภาพนะคะแล้วก็มาตรฐานรวมไปถึงในการพัฒนาบุคลากรในด้านของการกีฬาด้วยนะคะ
อืม
และกับการจัดการแข่งขันกีฬาในระดับประเทศกับนครสวรรค์เกมนะคะที่ในครั้งนี้เนี่ยจังหวัดนครสวรรค์เราได้รับเกียรติในการเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันค่ะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้ร่วมเข้าไปประชุมนะคะเพื่อที่จะขับเคลื่อนการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ
โดยในส่วนนี้นะคะก็มีฝ่ายการกีฬาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะนายวรชัยคชาธานค่ะนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการกองการท่องเที่ยวและกีฬานะคะได้เป็นตัวแทนของท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะร่วมในการประชุมคณะกรรมการฝ่ายจัดหารายได้และสิทธิประโยชน์ในการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 38 นครสวรรค์เกมนะคะแล้วก็กีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 5 ชอนตะวันเกมค่ะซึ่งก็มีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เป็นรองประธานคณะกรรมการจัดหารายได้และสิทธิประโยชน์นะคะในการจัดการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ค่ะซึ่งภายในการประชุมนะคะก็มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะนายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริได้เป็นประธานในการประชุมค่ะและอย่างที่บอกนะคะว่าจังหวัดนครสวรรค์ในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 38 นครสวรรค์เกมนะคะแล้วก็จะจัดขึ้นในวันที่ 25 มีนาคมจนถึง 3 เมษายนปีหน้านะคะ 2566 แล้วก็ต่อเนื่องกันกับกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 5 นะคะชอนตะวันเกมส์จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 เมษายน 2566 ค่ะ
ครับโดยในการประชุมนะครับเป็นการหารือกันถึงแนวทางนะครับการจัดหารายได้และก็สิทธิประโยชน์ในการจัดการแข่งขันนครสวรรค์เกมและก็ชอนตะวันเกมนะครับส่วนในด้านงบประมาณครับได้รับการสนับสนุนนะครับจากกกทนะครับส่วนกลางเพื่อใช้ในการจัดแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับเงินสนับสนุนจังหวัดเจ้าภาพในกีฬาเยาวชนแล้วก็กีฬาอาวุโสรวมถึงงบสิทธิประโยชน์ส่วนกลางด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ และนอกจากการเตรียมจากการแข่งขันกีฬาในระดับประเทศแล้วไปดูการแข่งขันในระดับของปฐมวัย
ครับ อ่าไวปุยมุ้ย
นะคะ ปุยมุ้ยน่ารักเกินปุยมุ้ยนะคะในส่วนนี้เนี่ยอบจ.นครสวรรค์ของเราก็มีการจัดการแข่งขันมาตลอดเป็นประจำทุกปีค่ะซึ่งปีนี้เนี่ยก็เตรียมแล้วนะคะสำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาอนุบาลเกมนะคะก็เตรียมที่จะจัดงานกันมีการหารือกันและนอกจากนี้ในที่ประชุมครั้งนี้เนี่ยก็ยังมีการหารือในเรื่องของแนวทางการใช้ประโยชน์ของอาคารมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตนครสวรรค์บึงเสนาทด้วยนะคะเพราะว่าอาคารนี้เนี่ยไม่ได้ถูกใช้มานานและเราก็จะต้องกลับไปใช้ประโยชน์กับอาคารนี้นะคะเดี๋ยวไปดูค่ะ
ครับ ครับ อ่า
โดยที่ห้องประชุมศูนย์สั่งการและควบคุมการปฏิบัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพร้อมกับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของผู้อำนวยการกองการศึกษานะคะแล้วก็ผู้อำนวยการกองช่างของอบจ.นครสวรรค์ด้วยค่ะก็มาร่วมประชุมเตรียมงานนะคะสำหรับการแข่งขันกีฬาอนุบาลเกมนะคะแล้วก็มีการรวมถึงเนี่ยในการประชุมครั้งนี้ก็ยังมีการหารือด้วยนะคะสำหรับแนวทางการใช้ประโยชน์ของอาคารมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตนครสวรรค์บึงเสนาทนะคะก็เรียกได้ว่าการประชุมในครั้งนี้เนี่ยก็มีการหารือกันใน2เรื่องหลักๆเลยไปดูเรื่องของกีฬากันก่อนนะคะเรื่องของการ โครงการแข่งขันกีฬาอนุบาลเกมกีฬาอนุบาลเกมนี้ก็อบจ.นครสวรรค์ก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะเพื่อที่จะให้เด็กนักเรียนในระดับประถมวัยของโรงเรียนอนุบาลในเขตจังหวัดนครสวรรค์เลยนะคะมาร่วมกิจกรรมในการแข่งขันกีฬาค่ะออกกำลังกายนะคะให้มีสุขภาพแข็งแรงก็ได้มีการประชุมเตรียมการจัดงานกันนะคะหารือประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในทุกภาคส่วนค่ะประชุมนะคะผู้จัดการทีมนะคะประชุมคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่และการดำเนินการแข่งขันนะคะว่าจะมีจะต้องเตรียมการในส่วนไหนบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพิธีเปิดนะคะ
ครับ
รางวัลต่างๆการกีฬาชนิดต่างๆที่จะต้องมีการจัดเตรียมค่ะโดยเบื้องต้นเนี่ยคร่าวๆนะคะก็มีการกำหนดจากการแข่งขันเอาไว้ในช่วงของเดือนกันยายนนะคะกันยายนแล้วก็สนามกีฬาก็จะใช้สนามในพื้นที่ของภายในบึงบรเพชรของเรานี่เอง
ครับ
นอกจากนั้นค่ะภายในการประชุมครั้งนี้นะคะก็ยังมีการหารือค่ะแนวทางในการใช้ประโยชน์นะคะของอาคารมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตนครสวรรค์บึงเสนาทนะคะในพื้นที่ของตำบลบึงเสนาทอำเภอเมืองนครสวรรค์ค่ะหลังจากที่วันก่อนเนี่ยค่ะท่านนายกก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจดูสภาพแวดล้อมนะคะแล้วก็สภาพของอาคารสิ่งก่อสร้างของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ค่ะซึ่งจากการได้ตรวจสอบสภาพโดยรวมของอาคารแล้วก็สิ่งก่อสร้างเนี่ยพบว่ายังสามารถใช้การได้ดีเลยทีเดียวนะคะหากว่าได้รับการปรับปรุงพัฒนาค่ะโดยที่สำหรับในการประชุมในครั้งนี้เนี่ยท่านนายกนะคะแล้วก็คณะผู้บริหารแล้วก็ฝ่ายของกองช่างก็มีการพูดคุยกันนะคะร่วมกันศึกษาโครงสร้างก่อนที่จะมีการวางแผนทำการฟื้นฟูเพื่อที่จะใช้ประโยชน์จากอาคารแห่งนี้ต่อไปนะคะโดยที่เบื้องต้นค่ะของอบจ.นครสวรรค์เนี่ยก็มีโครงการที่จะจัดทำศูนย์วิจัยสัตว์น้ำและพืชนะคะในบึงบรเพชรแล้วก็รวมไปถึงศูนย์เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาเพื่อการพัฒนาด้วยนะคะแล้วก็ยังมีโครงการที่จะศึกษาสภาพโครงสร้างของมหาวิทยาลัยมหิดลตำบลบึงเสนาทอย่างละเอียดค่ะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีการประสานงานกับทางหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบให้ถูกต้องตามระเบียบต่อไปนะคะก็จะมีการดำเนินการในส่วนนี้ก่อนและนอกจากนั้นค่ะหลังจากที่ได้ลงพื้นที่ไปดูแล้วเนี่ยนะคะก็เลย ต้องมีการทำความสะอาดกันนิดนึงนะคะก็มีการจัดส่งเจ้าหน้าที่ค่ะลงไปทำการฟื้นฟูแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็พัฒนาสภาพแวดล้อมโดยรวมนะคะรอบๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคันกั้นน้ำทางน้ำถนนหนทางระบบความปลอดภัยนะคะแล้วก็แหล่งที่เป็น แหล่งกักเก็บน้ำนะคะเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในชุมชนด้วยและในอนาคตเนี่ยคาดว่าทางอบจ.ของเราก็อาจจะมี หน่วยงานหรือว่ามีกองใดเนี่ยนะคะที่อาจจะ
ครับ ย้ายไปอยู่
ไปย้ายไปอยู่ที่นั่นนะคะไปใช้ประโยชน์ในอาคารแห่งนั้นด้วย
ใช่
ค่ะ
หวังว่า
ก็จะสามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลายด้านเลยทีเดียวสำหรับอาคารแห่งนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ใช้งานละ
ครับ อืมครับ
นะคะตอนนี้ก็จะได้กลับมาใช้ประโยชน์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็ผ่านพ้นไปแล้วครับที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับสจเขตอำเภอพยุหะนะครับเขต1
ค่ะ
ครับผมในรอบนี้ครับในวันที่เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมนะครับที่ผ่านมานะครับมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนี่กว่า 60% ด้วย
กว่า 60% ก็ถือว่าเยอะนะคะสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะแล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยดีเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ครับ เยอะอยู่ครับ ครับ
สำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์แทนตำแหน่งที่ว่างนะคะของพื้นที่เขต1อำเภอพยุหคีรีค่ะก็มีการเลือกตั้งไปแล้วเรียบร้อยนะคะเมื่อวันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมาบรรยากาศของการลงคะแนนเสียงค่ะก็มีประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยด้วยนะคะตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาหรือว่า 5 โมงเย็นค่ะซึ่งในเขตหนึ่งนี้นะคะมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งสิ้นนะคะ 25,173 คนออกมาใช้สิทธิ์นะคะ 17,235 คนหรือว่าคิดเป็น 68.4% นะคะแล้วก็สำหรับผู้ที่ไม่ได้มาใช้สิทธิ์เนี่ย 7,938 คนคิดเป็น
ครับ
31.6% ค่ะ
ครับผมหลังจากปิดหีบก็มาลุ้นกันต่อครับในเรื่องของการนับคะแนน
ค่ะ
นะครับหมายเลข1แล้วก็หมายเลข4ครับคะแนนค่อนข้างสูสีกันเลยนะครับก็สุดท้ายที่หมายเลข4ครับจะมีคะแนนทิ้งห่างผู้สมัครหมายเลข1ไปกว่าถึง
ใช่ค่ะ
2,000 คะแนนเลยนะครับ
กว่า 2,000 คะแนนเลยนะคะสรุปผลเป็นยังไงบ้างคะยอด
ครับผม โดยผลการเลือกตั้งนะครับผมหมายเลข4ครับนายชนนท์ประธานนะครับได้คะแนน 9,248 คะแนนนะครับ
ค่ะ
หมายเลข1นะครับนายสนอยอดหงส์ได้คะแนนนะครับ 6,827 คะแนน
ค่ะ
หมายเลข2นายเกษมสุขกลัดเพชรนะครับได้คะแนน209คะแนนแล้วก็หมายเลข3นะครับพันตำรวจเอกชัยทรัพย์ธรัตน์ฤทธิ์เต็มนะครับ64คะแนน
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นเรียงตามลำดับคะแนนนะคะในการเลือกตั้งสจ.พยุหคีรีเขต1ในครั้งนี้ค่ะซึ่งตามในมาตรา
ครับ ครับ
17นะคะสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือว่าผู้บริหารท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดนะคะตามพระราชบัญญัตินี้เนี่ยเมื่อกกต.นะคะมีการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเนี่ยมีเหตุอันควรเชื่อว่าผลการเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมหรือว่าไม่มีข้อร้องเรียนไม่มีข้อผิดพลาดอะไรนี้นะคะกกต.ก็จะสามารถประกาศนะคะรับรองผลเลือกตั้งได้ภายใน
ครับ อืม
30 วัน
ครับ
นับตั้งแต่วันเลือกตั้ง
อ่า
นะคะ และสำหรับว่าที่สจ.ของอำเภอพยุหคีรีเขต1นายชานนท์ปาทานเนี่ยนะคะอายุ 37 ปีค่ะจบการศึกษาระดับปริญญาโทรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาการเมืองการปกครองนะคะจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะถือได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงแล้วก็ที่จะเข้ามาพัฒนาพื้นที่ให้กับพี่น้องชาวอำเภอพยุหคีรีด้วยนะคะ
ครับ ครับผม แล้วก็ส่วนการเลือกตั้งนะครับสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์อำเภอไผ่สาลีนะครับเขต 1นะครับกำหนดการเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่
ไผ่สาลีค่ะ
12 มิถุนายน 2565 นะครับโดยมีผู้สมัครรับเลือกตั้งจำนวน 2 คนนะครับคือหมายเลข 1 นายธีรวุฒิฤทธิ์ฉ่ำนะครับแล้วก็หมายเลข 2 นายอุเทนสุขน่วมนะครับ
ค่ะ
ก็ไปเตรียมตัวเลือกตั้งกันได้นะครับสำหรับชาวพี่น้องชาวไผ่สาลี
ค่ะ ไผ่สาลีเขต1นะคะก็มีพื้นที่ของสำโรงชัยนะคะตำบลโพประสาทตำบลโคกเดือโคกเดือนี่เฉพาะหมู่1หมู่2หมู่6หมู่7แล้วก็หมู่
ครับ ครับ
9แล้วก็อีกหนึ่งตำบลค่ะคือตำบลตะเคอนะคะก็มีพื้นที่เฉพาะหมู่1หมู่10แล้วก็หมู่11ค่ะ
ครับผม
ก็เตรียมตัวไปเลือกตั้งกันนะคะสำหรับสจ.แทนตำแหน่งที่ว่างของเขต1อำเภอไผ่สาลี
อ่า ครับ
วันอาทิตย์ที่12มิถุนายนนี้ตั้งแต่ 8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาค่ะ
ครับ
และไปดูภารกิจของฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
ได้ลงพื้นที่ไปปฏิบัตินะคะหน้าที่ในพื้นที่อำเภอไหนกันบ้างค่ะ ภารกิจในการเป่าล้างบ่อน้ำบาดาลนะคะก็ไปกันที่อำเภอหนองบัวค่ะหมู่7บ้านวังบ่อตำบลวังบ่อนะคะพื้นที่นี้2บ่อหมู่9บ้านซับสวรรค์หมู่12บ้านหนองสะเอ้งตำบลทุ่งทองอำเภอหนองบัวทั้ง2พื้นที่นี้รวม3บ่อด้วยกันพื้นที่หมู่19บ้านคลองกำลังเหนือตำบลหนองบัวอำเภอหนองบัว2บ่อหมู่4บ้านเนินพรวงตำบลหนองกลับอำเภอหนองบัวนะคะจุดนี้อีก1บ่อค่ะ และส่วนภารกิจในการติดตั้งดูแลเครื่องสูบน้ำนะคะที่อำเภอชุมแสงค่ะของตำบลพันลานเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยปริมาณน้ำลดลงมากนะคะก็ต้องมีการต่อท่อสูบน้ำเพิ่มแล้วก็เร่งทำการสูบน้ำจากคลองแมวเข้ามาสู่คลองตาบางหนองตาปานแล้วก็หนองกอไผ่ค่ะเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนที่กำลังขาดแคลนน้ำในการอุปโภคแล้วก็บริโภคค่ะ
ครับครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับเพจตลาดนัดอบจนะครับเป็นแพลตฟอร์มนะครับออนไลน์ที่ทางอบจนครสวรรค์นะครับได้ทำขึ้นมานะครับเพื่อให้ผู้ประกอบการนะครับร้านค้าหรือว่าผู้ประกอบการเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
ค่ะ สินค้าโอท็อป
สินค้าโอท็อปครับได้มีส่วนร่วมนะครับเอาสินค้าเข้ามาใน
มาจำหน่ายเป็นอีกหนึ่งช่องทางมาจำหน่ายแล้วก็ช่วยเหลือผู้ประกอบการนะคะในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์
จำหน่ายในเพจ ครับ ใช่
นะคะส่วนของผู้บริโภคเองคุณผู้ชมเองเนี่ยก็จะมีช่องทางในการเข้าไปเลือกซื้อสินค้านะคะเข้าไปชมกันได้ค่ะกดเข้าไปเลยนะคะที่เพจ
ครับ ตลาดนัด
ตลาดนัดอบจ.นะคะคุณผู้ชมก็จะได้ชมสินค้าผลิตภัณฑ์ของดีนะคะของจังหวัดนครสวรรค์เข้าไปช่วยกันอุดหนุนเลือกซื้อค่ะ
อบจ ครับ ครับ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจนี้ด้วยค่ะ
มาแชร์ให้ด้วยครับผม
และองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็เชิญชวนประชาชนค่ะร่วมมือร่วมใจกันในการชำระภาษีและค่าธรรมเนียมท้องถิ่นให้ตรงเวลาค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะมีอำนาจหน้าที่ในการจะเก็บรายได้จากภาษีนะคะค่าธรรมเนียมและก็รายได้อื่นๆเพื่อที่จะนำไปพัฒนาท้องถิ่นและบริการสาธารณะแก่ประชาชนให้ครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ท้องถิ่นดีภาษีช่วย ท้องถิ่นสวยภาษีสร้าง ภาษีน้ำมันนะคะสามารถยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ภายในวันที่ 20 ของทุกเดือนค่ะ ภาษียาสูบนะคะยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ภายในวันที่ 20 ของทุกเดือนเช่นเดียวกัน ภาษีโรงแรมค่ะยื่นแบบรายการและค่าธรรมเนียมภายในวันที่ 10 ของทุกเดือนค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถยื่นแบบรายการแล้วก็ชำระภาษีได้ที่ฝ่ายเร่งรัดและจัดเก็บรายได้กองคลัง องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ หรือโทรศัพท์หมายเลขนะคะ 056803569 ต่อ 402 ถึง 404 นั่นเองค่ะ
กับสถานการณ์โควิด -19 ครับพี่เหมียว เรายังต้องปฏิบัติตนตามมาตรการของการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 ด้วยนะครับ ใส่แมสกันหมั่นล้างมือตรวจให้ไวใช้ไทยชนะครับ
และทั้งหมดก็คือข่าวสารภารกิจนะคะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
และคุณผู้ชมนะคะอย่าลืมค่ะสามารถมาติดตามนะคะข่าวสารภารกิจต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้ทางแฟนเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะและก็
Facebook และก็ช่อง
YouTube นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ชื่อเดียวกันค่ะ
ครับผม ครับ
สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของเราแล้วรายการที่นี่อบจคุณผู้ชม กลับมาติดตามกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทุกวันศุกร์นะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ